ของอะไรที่ต้องใช้กับลูกแม่ๆก็ต้องเลือกอย่างดีถูกต้องไหมคะสีเทียนแท่งแรกของลูกนะคะ
คะ
ก็ต้องยี่ห้อนี้เลยของจอเมโลถ้าอ่านชื่อผิดนะคะบอกเลยว่าที่เลือกยี่ห้อนี้เลยคือหนึ่งนะไม่ติดมือค่ะไม่เลอะมือเนื้อสีเทียนเนี่ยค่อนข้างจะแน่นค่ะไม่เลอะเสื้อผ้าไม่มีกลิ่นเหม็นตามหลักสรีรศาสตร์ของลูกเราเทียนเนี่ยเขาออกแบบมาให้แท่งอ้วนค่ะ
โอ ต้อง เนื้อ ไม่ ออกแบบ ค่ะ
มือของลูกเราเนี่ยคือใช้โดยที่เขาจะออกแบบมาสองชุดสีนะคะ
ได้
ก็คือ สิบสอง สีหนึ่งแบบ แล้วก็ ยี่สิบสี่ สีหนึ่งแบบของปาเนี่ยก็ซื้อเป็นกล่องใหญ่มาค่ะ
แบบ
ยี่สิบสี่ สีเวลาตกอ่ะถ้าตกเบาๆนะ
เว
มันจะไม่หักนะคะ แต่ถ้าเคลี้ยงอ่ะมีอาการหักได้ว่าเวลาหักอะค่ะ
แต่นะ
มันก็ซ่อมได้ง่าย คือปาเคยซ่อมแล้วนะ
โดย
การที่เราเอาเทียนนะคะลนสองด้านนะ หรือว่าไฟแช็กลนสองด้านแล้วก็ประกบกันจะเหลือรอยต่อด้านนอกใช่ปะเราก็เอาเทียนอ่ะลนอีกทีนึงคือสีเทียนอ่ะมันก็เลยใช้เทียนลนได้อย่างเงี้ยเป็นการซ่อมได้ค่ะ
แล้วมัน ก็มัน
ใช้มาปีกว่านะคะ เคยหักแค่แท่งเดียวสีนะคะ
เนื้อ
เขาอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เข้มมากหรืออ่อนมากค่ะ ซึ่งปาคิดว่ามันดีนะ เพราะว่ามันให้ฝึกลูกเราอ่ะลงน้ำหนักเนื้อมือได้
ต้องการ
เข้มก็กดเยอะต้องการอ่อนก็กดน้อยจะได้เรียนรู้น้ำหนักมือค่ะ
ลูก
พิกัดสีเทียนตัวนี้นะคะ ที่ปาเลือกให้ลูกตะกร้าสายล่างเลยค่ะ มีทั้ง สิบสอง สีแล้วก็ ยี่สิบสี่ สีค่ะ